ครับก็ มาดูห้องที่สองนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่า <coughs> ทางฟาร์มเราจะทำครั้งละสองห้องนะครับ ก็ห้องนี้ก็ตัดใจไปพร้อมกันนะครับ ห้องที่สอง ก็จะ ออกห่างกว่าห้องแรกนะครับ แต่ว่า ดอกเขาจะได้ไซส์ใหญ่นะครับ ก็สังเกตนะครับว่า ถ้าเห็ด น้องเห็ดเราออกห่างๆเนี่ย <coughs> จะได้ไซส์ใหญ่นะครับ นะครับ ก็จะได้ลูกไซส์ขนาดนี้เลยนะครับ นะครับ ก็ จับเม็ดตามมานะครับ รู้สึกว่าอากาศจะ ไม่พอนะครับ เพราะว่า จะเป็น <coughs> หนังอยู่นะครับ ลักษณะเหมือนกับ หนังคางคกนะครับ นะครับ ถ้าสภาพแบบนี้ก็คืออากาศไม่พอนะครับ ก็จะต้อง เปิดอากาศเพิ่มนะครับ แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นที่ รุนแรงนะครับ ก็ยังพอแก้ไขได้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ <coughs> ห้องนี้ก็เป็นห้องที่ เราเจอราขาวด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูราขาวนะครับ ว่าที่เราแก้กันไป เป็นยังไง นะครับ นี่ครับก็คือ จะจางไปนะครับ แล้วก็จะไม่ลามต่อนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือที่เกิด แล้วนะครับ เห็ดก็จะเสียเลยนะครับ ในส่วนของ ราขาวนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องป้องกันเลยนะครับ ตั้งแต่ตอนการหมัก ต้องให้ มีความร้อนให้ได้นะครับ แล้วก็ตอนอบไอน้ำนะครับ จะต้องอบให้ได้นะครับ เพื่อความปลอดภัยก็ หกสิบห้า ขึ้นเลยครับ แต่ห้องนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่า อบช่วงที่ ฝน หยุดตกไปนะครับ อุณหภูมิเลยไม่ขึ้นนะครับ ก็เลยได้แค่ หกสิบ องศานะครับ นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ลักษณะชั้นบนอากาศจะยังไม่พอนะครับ นะครับ ก็ ขอจบคลิปห้องที่สองไว้แค่นี้นะครับ ครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ ห้องนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ สภาพ ของเราเจอดอกที่เป็นขุยนะครับ ก็วันนี้ก็คงต้องเปิดอากาศเพิ่มนะครับ ก็ต้องมาเปิด รูระบายด้านข้างนะครับ เราจะค่อยๆเปิดนะครับ วันนี้ก็จะเปิดแค่ ฝั่งละสองรูครับ ด้านข้าง นะครับ ครับ เราก็จะเปิดแค่ฝั่งละสองรูนะครับ พร้อมกับ ด้านบนนะครับ ก็ยังเปิดไม่ไม่หมดนะครับ เราต้องค่อยๆทยอยเปิดนะครับ เปิดแล้วพรุ่งนี้เรามาดูอีกทีนะครับว่าที่เป็น ขุย ที่ดอกของน้องเนี่ยเขาจะหายไหมนะครับ ถ้ายังไม่หายก็คงต้องเปิดเพิ่มนะครับ เพราะว่าสภาพอากาศ ไม่พอนะครับ ออกซิเจนไม่พอ ครับวันนี้เช้าแรกของห้องนี้ก็นะครับ ได้สองตะกร้านะครับ ก็ เป็นเช้าแรกนะครับ แต่จะได้ไซส์ใหญ่นะครับ ครับก็ขอจบคลิป นี้เท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ